สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีสุกุสุกุมากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อจ้าดเด็กคลิปเดียวเกี่ยวมาได้จ้ากินข้าวม,มันนี้ได้ชายโยดีนี่กับอันกุงน้งเนาะจ้ะมันมาเป็นนอนลอฟเตอร์เนาะที่รักเนาะมาก็จะเคลียร์มาอาร์ติเช่อาร์ติเช่มันมาเป็น, <c oughs> นอันกุ้งลอฟเตอร์เนาะจ้ะ กุ้งไข่ล็อบสเตอร์เมื่ว่านเป็นซุปเปินเซปไลเดอร์แต่กแม่โคมากก็ได้ได้ล็อบสเตอร์มากเห็ดคาโยเตนดีให้เพื่อนกินกับลูกขาวสาวัสวดีนะลูกนั่งมอนแช่น้หมอนน้ำของแม่นี่จ้าของแม่เสียเสละบ่ได้กุ้งหน้าโม อนหน่อยน้อนจะประวังมาขึ้นไปร่วงบานมาอันเพื่อนอันทองเพื่อนมีดตะลุ่มนะบ้านดูดนมแม่แล้วดูดดูแล้วน้ำนมบ่มีดูดดูตะลุ่มจ้ะดูดลุ่มแล้วก็นอนรับกินน้ำนมผลิตเพระท่านพี่น้องเพราะว่าน้ำน่องโน้บลายเนาะน้ำเว้นเพื่อนก็ได้นอนเพราะท่านอาบน้ำมาเยอะจ้ะแล้วตอนบ่ายๆโน้ก็ต้องไปหาหมอตรวจ มันตุเตนไ้อย่าง้ี่ดวิมันสามกันวันเสีบเสียบใสคะแนนเต็ม10ลูกหายสิบเสามีหายสิบสแก่ไก่ก็้องมาดูม่ีเวลาแตมมีเวลาหนูก็เฮ็ดได้นาาจะเฮ็ดเองซอสเองนั่นจะตดไดต่ที่มันเยอ่ Can break, dígame? Eh. Sí, yo prego, le pido, no, a la prendi prendiste, no te, prendi ah, mm. mm. yo he manda no mm. queso. Uh. es eso, hermano? Vale. Mantien, mostien, mostien. eh a un po' di sole buongiorno, buongiorno. va bene ma lo fare? ma fare dai. eh? eh Quante quanto costa l'asticele? 15 no? Lei siete voi, prendete. Sì. Ho fatto. Ho fatto. Ho fatto. Ho di Ho fatto. Ho Per Ho fatto. Ho Fantastic. <laughs> if you do in Thailand one day like this can pay about 800 and 800 baht. Mm. Huh?

吃不完了、啊嗯。a 订的食 n 的。看妈面。那、啊、不下面就是刷子，还一块纤维，好吧？那个问题。 กระดองซีนะพี่นาะโค้ดี้ใช่ไหมงานผิดยากมากกินแต่อาหารไทยสิกินทำไมโหปวดหัวจรงเหนือแต่กราเนี่ยมขึ้นได้แค่องกอ

La sul piatto è tagliolini con l'artice, Non so, che stavano a mangiare, ci vediamo dopo. Stavano

监督困难大，这边这边是监督困难大和比较多的，嗯，快回来，我、哦、也不舒服。 ามาสดาวมาแว่หนูนไม่มีใครละแค่นีสินี่เราข้าวผู้อะข้าวูย่งนี้นดีวเนอะเดยวพ่อแม่มเป็นปารต้องดีกว่านะ กรต,ตูตน,นิตพี่น้องคนี้ยากจิ้ต้อนแล้วจะเพิ่งจะกินมมดแล้วพ่อกันไหมในคลิปนะขอบคุณสำหรับการติดตามกันแล้วชมซียอยู่ในคลิปชีนิบายบายสวัสดีค่ะ <laughs>